ปืนคนนั้นอะไปจัดการเลยดีกว่าคนนั้นอยู่กรุงเทพ
ไอ้เหี้ย
คนนั้นเออคนนั้นให้คนนั้นจัดการเลยบอกกูหักกูให้แบบไอ้นนท์ออนเลยไอ้ให้นนท์โอนไปเลย10,000ยิงแม่งอะ
ใช่
โอ้โห
<chuckles> เหี้ย แต่เชื่อเลยว่าต้องมี มันต้องพ่อแม่มันต้องอยู่แน่ก็ต้องเก็บแม่ง3คนเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เก็บแม่งทั้งบ้านเลย เออ แต่ต้อง
เกิน
แต่ผมว่าไม่ต้องหรอกขู่ให้มันกลัวดีกว่ามันเป็นเด็ก
อยู่ทรงอยู่กู
เราขู่ให้มันกลัวว่าเออว่ากูรู้แบบกูรู้ที่อยู่มึงแล้วนะมึงอย่านะอะไรเงี้ยขู่มันพอ
โอ้โห
เออ ขู่ที่อยู่มันพอแล้วมันก็กลัวตายห่าแล้วกลัวขี้หดตนหายแล้วมันอะ เออแม่งไงเกมแม่งไม่จบสักทีอ่ะมันโคตรเบื่อเลย เบื่อชิบหายเลยแค่กูเล่นโปเกมอนมันต้องยุ่งยากขนาดนี้เหรอวะ นี่แหละถ้าคุณบอกว่าแบบอะไรนะคุณไปไอ้นั่นอะฝั่งคุณเจอแบบคุณเล่นรัวๆไอ้เฮียนี่แม่งอย่างรั่วเลยนะ ไอ้เฮียนี่แม่งยางรั่วลมออกแล้วอันเนี้ย รั่วเลยอะ เหี้ยโคตรเหนื่อยอะเหนื่อยใจกับแม่งจริงหาไหนเดี๋ยวเอา Discord เพื่อนมันมาดิเดี๋ยวผมเอาไปหา IP เพิ่มจะได้ scope ถูก
ไอ้เหี้ย
ใช่
ไม่จบ
หลักๆอะ หลักๆอะเล็งมันแต่ว่าเราต้อง scope เพื่อน
เหมือนเพื่อนมันไม่อยู่มั้งเอ้ย
ใช่
ต้องอยู่ดิ
Discord เพื่อนมันอยู่
ติดต่อแอดมินเนี่ยกูว่ามี
ใช่
เพราะมันเคยร้องแล้วเพื่อนมันกดอยู่มันเคยร้องแล้วมันเพื่อนมันกด
มันอยู่ในต่อเอ็มใช่ไหม
อีโมจิอยู่
อ๋อเพื่อนมันเคยกดอ๋ออ๋อที่เรา cap ไว้ตอนนั้นนี่หว่าใช่ไหม
About you
ไอ้เหี้ยนี่เซิร์ฟพิกซึมอนหรือเซิร์ฟวอร์ซีวะไอ้เหี้ยมีระเบิดบ้านด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ผมจะเอาไอ้ วิตอรี่ระเบิดบ้านคุณในวิตอรี่พวกผมไประเบิดบ้านมันแล้ว2รอบมันยังไม่เข็ด
ไอ้เหี้ย
คนอื่นล่ะเขาโดนรอบเดียวเข็ดหมดแล้วเออคนอื่นอ่ะเขาโดนรอบเดียวแล้วเข็ดเลยคุณแต่ว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่เข็ดโคตรเหี้ยเลย2รอบด้วยแรกจะโดนรอบ3อยู่แล้วเนี่ย โอ้โหไม่หยั่งไม่บอกมึงต้องแบบ mindset ยังไงของมึงวะเนี่ย ไอ้นี่เล่น Roblox อยู่เด็กกระโปรงแน่นอน ลงรูปไอดอลด้วย น่าจะติดหน้าดู ไหนลอง search สิ รีโซส โอเคได้ IP ละ ใช่เหรอวะเพื่อความแน่ใจลงใหม่ดิ ใช่ IP มันเหรอวะ เดี๋ยว copy
กูรู้สึกดีแค่ไหนแล้วกูไม่ที่กูเลิกเล่นเซิร์ฟเหี้ยนั้นกว่านี้ไม่ดีไม่ไปได้เซิร์ฟแบบนี้
ไม่ครับคุณไม่ใช่เด็กคุณคนเกรียนอะไรคุณไม่โดนอย่างนี้หรอกอันนี้มันเกรียนเกินเยียวยา
ไอ้เหี้ยไม่มันมีบึ้มบ้านเนี่ยมันไม่โอเคแล้วด้วย มันไม่โอเคแต่บึ้มบ้านแล้ว
อ๋อเออ ที่ทำกันเพราะว่าแอดมันพึ่งไม่ได้คุณใช่หรอ
ไอ้เหี้ย
แอดพึ่งไม่ได้เหี้ยโคตรโคตรกะโหลกกะลาเลยเฮียกูต้องแบบผู้เล่นต้องจัดการกันเองอ่ะ แบบป้าดอ่ะ <chuckles> พวกกูจัดการกันเองพวกกูทำอะไรได้ล่ะกูทำได้แค่นี้แหละพังบ้านมันอ่ะ มากสุดที่กูทำได้อ่ะเฮีย ที่แบบมนุษย์คนหนึ่งจะทำได้อ่ะ เออ เจอ ใช่ไหมไม่ใช่นี่คนเดิม IP มันเปลี่ยนจริงไหมเนี่ย รีโซนใหม่
ก็พวกยี่นี่ไม่ฉลาดเรื่อง VPN หรอก
ไม่ฉลาดไม่ฉลาดมันไม่ป้องกันเลยผมเห็นละ มันไม่ป้องกันเลย ผมล้วงครั้งเดียวเจอเลย อ่ะ มันเป็นเด็กคุณเป็นเด็กอย่าไปอะไรมันมาก เราขู่มันให้มันสะดุ้งก็พอว่ามันรู้ได้ยังไงวะแค่นั้นพอ เออ มันสะดุ้งเล่น
ถามในเซิร์ฟว่าบ้านใครอยู่นนท์ไหมครับ
ถ้าตอบจริงเนี่ยแม่งก็เหี้ยเลย ไม่แบบไม่เราไม่ต้องไปทำถามคุณทำเป็นแบบว่า ตอนมันมีเรื่องหรือมันคุยมันมีโอกาสที่มึงได้คุยกับมันอ่ะเออมึงค่อย พูดแบบเหมือนรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะเข้าใจไหม <chuckles> มันจะได้สะดุ้งโหยง
อพาร์ตไอ้ถามมันอะอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใหญ่ปะ เดี๋ยวพาเพื่อนไปเยี่ยม
<laughs> จะพาเพื่อนไปเยี่ยมไอ้เหี้ย <laughs> ไหนดูดิไอพีถูกไหม
คุยกัน คุยกันสนุกสนุกคุยกันสนุก feel เพื่อน feel เพื่อน
เอ๊ะ ทำไมไอพีคล้ายกัน
ก็แสดงว่าที่เดียวกันเป็นเน็ตอันเดียวกัน
ไอพีคล้ายไอพีคล้ายกันอันเดียวกันเลย
ถ้าอันเดียวกันแสดงว่านั่นแหละที่เดียวกันละ
แสดงว่าอยู่หอเดียวกัน
อยู่ด้วยกัน
โอเค เก็บกระทืบหนึ่งได้ถึงสองอ่ะ
อืม
<chuckles>
ผมว่ามันมี3คน
มันมีสามอีกตัวหนึ่งไม่มี
ก็น่าจะอยู่ด้วยกันอะนะ
โอ้แสดงว่าอยู่หอเดียวกันสามคน แล้วก็นั่งเล่นกันไม่น่ามาถึงสมานฉันท์กันขนาดนั้น แต่ว่าต่อให้มี Discord มันก็ไม่ได้สมานฉันท์กันขนาดนั้นหรอกเด้อ เว้นแต่ว่าต้องอยู่ใกล้ๆกันเลยอะแสดงว่าอยู่ใกล้ๆกัน อืม ทีเนี้ยเหลือชื่อละ จะเอายังไงว่าให้ได้ทะเบียนราษฎร์มาเนี่ย คิดแบบ เออ ผมล้วงอยู่แล้วผมจะเป็น stalker อยู่แล้วเนี่ย เออ stalker ที่ไม่ได้ตามล่าผู้หญิงอะ <chuckles> ที่กูตามล่าคนที่แบบเป็น target กูเลยแบบมีค่าจ้าง
ไอ้เหี้ยนี่ มัน target เด็กผู้ชายอ่ะไอ้เหี้ยกระโดดเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ
<chuckles> นะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้เรา target เพราะมันเป็นเด็กเกรียนกูอยากสั่งสอนแม่งมันอะ <chuckles>
ผมว่าน่าจะม4ม5แหละ สันดานเงี้ย
เหรอ search ดิโรงเรียนมันอะไอ้ข้างๆในนั้นอะ
ใกล้ๆน่าจะอยู่ใกล้ๆต้องใน map
เหรอ อืม
ไม่งั้นมันไม่ย้ายมาหรอก
ไม่ลอง search ว่าโรงเรียนนั่นอะมีถึงชั้นไหน search ข้อมูลเอา ข้อมูลทั่วไปเลยยังไงก็มีบอก
โรงเรียนมันอยู่ไหน
ไอ้โรงเรียนข้างๆมันใน map เนี่ยโรงเรียนคลองเกลือน่ะ ใกล้สุดละน่าจะเป็นโรงเรียนนั่นแหละ อืมถ้าเป็นโรงเรียนยังไงก็ต้องมีโผล่ใน map ใช่โอ้โหทางมันเป็นไฮเวย์ด้วยนะถนนไฮเวย์นั่นแหละ
ข้างๆเลย
อืมแต่มันอยู่ใต้ล่างแน่หอมันอ่ะเออหอมันอยู่ด้านล่างเพราะว่าเป้ามันชี้ไปตรงด้านล่าง
โรงเรียนอะไรนะ
คลองเกลือใช่ไหมคลองเกลือแบบคลองอ่ะแบบคำว่าลองอ่ะแล้วมีคอควายอยู่ด้านหน้าแล้วก็เกลือมีโรงเรียนใกล้สุดแค่ตรงนั้นฉะนั้นมันก็ต้องอยู่แถวนั้นแหละเพราะหอมันอยู่ใกล้ๆมันเดินไปแป๊บหนึ่งอ่ะมันเดินไปประมาณสมมติว่าตื่นมา6
โรงเรียน
โมงใช่ไหมแต่งตัวเสร็จแบบแต่งตัวเสร็จอ่ะกูให้ครึ่งชั่วโมงมันจะต้องใช้เวลาประมาณ10 นาทีถึง30ในการมาโรงเรียนแสดงว่าอยู่ตรงนั้นแหละเออ
ใครเขาตื่น6 โมงวะ
ถ้าโรงเรียนสมัยเนี้ยเขาตื่น6 โมงใช่เอ้ยเขาตื่นมันน่าจะตื่น6 โมงมันอาจจะไม่ตื่นตี 5ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าสมัยเนี้ยนักเรียนมันต้องตื่นกันตี 5ใช่บางบ้านอ่ะมันตื่นกันตี
ใครเขาตื่นตี 5 เขาตื่นกัน7
5
โมงอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเข้าโรงเรียนสายเว้ยจะได้ไม่ต้องเข้าแถวไม่งั้นร้อน
ว่า <laughs> เอออันนั้นก็อยู่ที่นิสัยคนละแต่แบบเอา simple พื้นฐานมันจะต้องตื่นประมาณนั่นแหละเออถ้าที่ผมสังเกตพวกแบบคนพวกนักเรียนรอบตัวมันอยู่ปมาถึงปวชใช่ไหมปวชไหน
เฮ้ยถึงปวชเลย ถึงปวช 3แล้วก็มัธยม
เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างแปลก ปกติโรงเรียนจะมันจะต้องเลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะถ้ามันจะเป็นปวชก็ต้องเป็นปวชมันห้ามเป็นมัธยมอืมแต่ว่ามันเป็นโรงเรียนที่มีจุดประสงค์เพื่อทำให้คนฐานะ
ถามว่าแบบมันอะ
เออสามารถแบบเรียนจบมัธยมเสร็จก็ปวชต่อได้อืมเพราะว่าการที่มันมีปวชกับมัธยมอะหลักสูตรมันจะเพี้ยนเพี้ยนสุดๆเอามาอยู่ในที่เดียวอะมันเพี้ยนอืม ซอยแจ้งวัฒนะจำมาด้วยอยู่หอเดียวกันกูสงสัยไอ้เคียเพชรที่มันล้อมึงว่ะกูอยากรู้ว่าบ้านมันอยู่ไหนไอ้เคียนี่ไอ้เคียนี่เต็ม
ไม่ ไอ้เพชรไม่ไอ้เพชรอะหาข้อมูลให้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะล้อไอ้เพื่อนมันอะไม่มีใครพูดสักตัวมีแต่มาฟังเฉยๆมารอฟังรอหา
ทำไม สรุปใครกันแน่มันหรือเพื่อน
มันเพื่อนมันอะเข้ามาฟัง
เพื่อนมันคนไหน
เหี้ยเลดี้ไอ้เหี้ยเหมือนล่าบินลาเดนอะไอ้สัส
ลองหาดิผมว่าจำได้ว่าโปรไฟล์มันอะเป็นคนใส่เสื้อดำชุดสีดำอะไม่ใช่ตัวสีดำนะมึงเสื้อดำ
แค่ มีนะ ไอ้ Windows 77 ไม่ใช่เหมือนมันบอกว่าผมไม่ใช่กูจำได้ว่าไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยเพราะมึง
ยืนยืนนะ Windows 777ไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะ
อืม
มันไม่ได้เข้ามาจำ
เอ้ยไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยที่มันทำเป็นรู้เยอะอะ ไอเรื่องหออะไอเชี่ยนี่อีกตัวหนึ่ง มันเป็นใครไหนดูดิ กูสงสัยเหลือเกิน
อันนี้คือตามชื่อในไอใน Pixelmon เหรอหรือว่าเอาใน Discord
ผมเอา ID จาก Discord ไป search เลยไป search เป็น IP address เลย
เฮียมันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะ
ทำได้คุณแค่เราเล่น Discord ก็ถามเท่ากับว่าเราเปิด IP แล้วคุณ ใช่
แค่ใช้ VPN นะ
ไม่แค่คุณเข้าไปใน
อืม
ไอเซิร์ฟเวอร์ของ Discord อ่ะมันก็สามารถแฮ็กข้อมูลคุณได้แล้วอ่ะ
อืม
ที่มันระบาดอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ
เออ
สมมติคุณเข้าเซิร์ฟไปมอนไอเซิร์ฟนี้ใช่ไหมเนี่ยคุณเข้า Discord มาเนี่ยคุณโดนละ เพราะผมเคยคุยกับไอคนที่มันแฮ็กเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ไง ผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้ามึงแฮ็กได้ยังไงวะมันเหมือนมันเอา IP Discord ของเรานี่ไปทำอะไรต่อก็ไม่รู้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ IP แม่งคุ้นๆว่ะ อันเดิมเหรอวะ
เหมือนเดิมก็แสดงว่าอยู่ด้วยกันหมดไอ้เหี้ย
แสดงว่าไอคนที่มันรู้มากไอ้นั่นก็อยู่ด้วยแสดงว่าสามคนได้ละเจอ Discord มาละสามคน
ก็บอกอยู่ไม่แปลกหรอกก็เพื่อนกันทั้งนั้นแหละก็แกล้ง
เออไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันบอกว่าเจอ Discord อ่ะไอ้ที่บอกว่ามันเจอคนฟาร์มหอเยอะๆอ่ะ เออนั่นแหละคุณแบทสกายผมเจอพิกัดบ้านพวกแม่งละ
อ่ะ
อยู่หอเดียวกันสามคนเลย
ใช่เหรอ
อยู่ใกล้อยู่กับโรงเรียนอยู่ใกล้โรงเรียนคลองเกลือ
เย้
อยู่นนทบุรีนะ อืมตรงซอยวัฒนะแจ้งวัฒนะ
โอ้โห
น่าจะอยู่ใต้ไฮเวย์ เพราะว่าห้าม
เล่นร้านเกมเหรอ
มา
ไม่เป็นหอเลยเป็นหอเลย
ไม่ มาสมัคร Discord ที่หอแสดงว่าเพื่อนมันต้องไปรู้จักกันที่โรงเรียนมาแล้วเพิ่งมานั่งสมัครที่หอ
เหรอ ไม่ใช่อ๋อ
เออแสดงว่าที่หอแสดงว่าที่โรงเรียนมันอ่ะอาจจะมีระบบยึดโทรศัพท์อยู่
เฮ้ยทำไมเขาแซบจังวะ
อืม อืม
ตอนมันแซ่บเหรอเดี๋ยวถาม
แสดงว่าสามตัวแสดงว่าสามแสดงว่าไอตัวนั้นน่ะก็เป็นตัวเดียวกันเนี่ยต้องบอกนาโตะ
ใครใคร ใครอยู่นนทบุรีใครอยู่โรงเรียนคลองเตยไหมครับมีคนอยู่ไหม
บอกนาโตะ คลองเกลือคุณไม่ใช่คลองเตย
เออโรงเรียนคลองเกลือใครอยู่โรงเรียนคลองเกลือไหมเดี๋ยวมันก็ดุ้งเองอะไอ้เหี้ย
อืม
เออ
ดึงเลยอะ
เดี๋ยวมันก็ดุ้งเองแล้วมันจะพูดกลบเกลื่อนกูรู้นิสัยแบบเนี้ยแล้วมันจะพูดกลบเกลื่อน
ถ้ามากบเกลื่อนแสดงว่าถูกต้องนะ <coughs> ถ้ามันทำเป็นแบบคุยอะไรหรืออะไรทรงๆเนี่ยก็แบบ เออนั่นแหละแสดงว่าถูกต้อง
เดี๋ยวต้องไอ้พัดเดี๋ยวพัดเข้าไปอะเดี๋ยวถามมีใครอยู่โรงเรียนคลองเกลือเปล่า
ถูกต้อง เพราะมันแหก เอาแม่ให้เอาคนที่คิดว่าเป็นโจทย์กับมันอะไปคุย เช่นเอเวอร์เงี้ย
สำเนาถูก สำเนาถูกต้องสำเนาถูกต้อง
ไปคุยแม่งเลย เออ ถ้าใช่ถ้ามันปฏิ อืมนั่นแหละมันก็บอกคุยอะไรเลยแบบอะไรไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็แบบนั่นแหละแต่ว่าใช่
อืม
อืม
ทักถามเลยเจอตัวจริงมาทักถามเลยมันคุมนักเรียนหน่อยนะครับทำตัวสถุนมากเลยใน social
โอ้รู้ละทีเนี้ยก็เอาพิกัดมันอะไป search หาเฟซแต่แม่งจะแต่ว่าจะสเกลใหญ่มากเลย scope ใหญ่ แต่ต้อง search หา เหี้ยแม่งโคตรเหนื่อย
เอาไปคุยแล้วเนี่ยคุย
เอาจริง เอาจริงถ้า search แล้วรู้ได้ว่ามันใช้บัญชีอะไรมันจะดีมาก แต่ ID มันไม่ใช้ IP มันไม่ใช้ ประเด็นเชี่ยนี่ไอเด็กเวรต้องมาแล้วเฮียเตะปากคุณนะเฮียแต่ผมว่าเดี๋ยวผมว่าแล้วเฮียหน้าอย่างแม่งกูว่ากูเอามันไปทำเป็นกูเอาไปทำเป็นไส้กรอกนี่หว่าเฮียน่าจะอร่อยกว่าเยอะเฮียกูแบบเรียนอาหารมาด้วยเดี๋ยวกูจะได้เอาคนไปแปรรูปแล้วเนี่ยอร่อยเลยเฮีย
หาทำ
เออ
<laughs>
กูเนี่ยกูได้แล้วโปรเจกต์จบอะไอ้เหี้ยไส้กรอกเนื้อคน
น่ากลัวจังวะไอ้เหี้ยเหี้ย
สวัสดีครับ
ครับ
เออคุณตองมาพอดีเลยผมจะบอกว่าผมเจอพิกัดบ้านแม่งแล้วนะ
ทำมา ว่าไงพี่ เอาอีกแล้วเหรอพี่
เจอสามคนเลยมันอยู่หอเดียวกันคุณไอ้สามตัวนั้นอ่ะมันอยู่หอเดียวกัน
เอาเขาด้วยกันด้วย
เอออยู่หอเดียวกัน
เอาให้นาน
มันอยู่นนทบุรี
นนท์โอ๊ย
นนทบุรีอยู่ตรงถนนแจ้งวัฒนะ อ่า
อ่า
อยู่มีโรงเรียนหนึ่งที่ใกล้ๆก็คือโรงเรียนคลองเกลือแสดงว่ามันเป็นนักเรียนมันอยู่แถวนั้นมันอยู่มันถนนตรงแถวนั้นถนนแถวนั้นเป็นไฮเวย์เป็นถนนไฮเวย์หมดเลยมีทางด่วนแต่ว่า มันแล้วหอมันอะอยู่ด้านล่างแสดงว่ามันลงมันเอาอะไรนะมันพักหอใกล้ๆโรงเรียนมัน เออใช่ ประมาณนั้น ถ้าเดินทางใช่ไหมมันเดินไป
พอดี
มันเดินไปดูก็รู้แล้วมันเดินไป
พี่แลกกันเปล่า
ไม่แหลก
แล้วเล่นไหมเอา
<laughs> ของผมหายากกว่า
เนี่ย
เนี่ยตัวไหนเล่นได้บ้างเนี่ยพี่
เนี่ย ผมจะบอกว่ามันอยู่อะไรนะปากเกร็ดอ่ะคุณเออต้องเรียกอย่างงี้มันอยู่ปากเกร็ดเนี่ย
ไอวีดีป่ะตัวเนี้ย
ตัวไหนตัวเขียวเหรอ
เชื่อทีนี้กูจะต้องหาให้เจออีก
เนี่ย
เดือน
45พี่ยัดฝาเอาได้โอ้สปีดศูนย์เฮียโคตรก
แต่ฉันจะจำไว้ว่าฉันจะไม่เอาฉันจะไม่หาไอพีผู้หญิง
ขอ
รู้สึกแย่
ขอผสมพันธุ์หน่อยดิ ขอ
ำตัวไหนพี่
ผสมพันธุ์หน่อย ตัวเนี้ย
ได้เหรอ
เนี่ยขอผสมพันธุ์หน่อย อ๋อแพดเหรอ
แต่ผมต้อง
ถามแพดเหรอนี่มาเทสหน่อย
เออตอนแรกไว้คุณตองผมคิดว่าแม่ง คือแบบมัน
ไม่ใช่ตัวนี้
ตัวนี้
ผมคิดว่าไอ
นี่แหละ
เว็บที่ผมไปเอาไอพีมากูรู้มันให้ไอพีกูผิดเหี้ยกูเช็คไปเช็คมาไม่ผิดนี่หว่าแต่ว่าไอพีมึงอ่ะเดียวกันในหามันอยู่ที่เดียวกัน
เอาพี่เอา
โอ้เลือด31 เลยเหรอ
เออ แต่ว่ามันน่าจะสมัคร Discord กัน
เออ
แต่ทำไมถึงอยู่หอเดียวกัน
พี่ทิวลิปเพิ่มพี่จะพี่เข้าเดี๋ยวเข้านี่เลยพี่เข้าโหนะผมจะขโมยมัน
ครับ ไม่ใช่
มีคนอื่น
เอา ยังไม่ได้เข้าตัวอีกเหรอ
มันมีกี่ตัวนะ
ยังพี่ยัง
มันมีกี่ตัวนะคุณ
เฮ้ย
ไหนคุณไหนเดวิลเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ คุณเดวิลไม่เคยแอดเข้าเหรอ
บนหัวโคตรสวยอ่ะ
อ่าแอดละ
บนหัวพี่โคตรสวย
มันคุณตองคุณ อะไรแม่
ไม่ใช่
ว่าไงพี่ครับ
เอ้า